หนุ่มบิวกิ้นเนี่ยก็คือเรียกว่าร้องเพลงเก่งมากๆมีหลายเพลงที่เขาแบบเอามาโชว์ในงานนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมารวบรวมบรรยากาศให้ฟังกันว่าเอ้ยเขาร้องเพลงอะไรบ้างแล้วบรรยากาศเป็นอย่างไรค่ะ ต้องบอกก่อนว่างานนี้เนี่ยคืองาน บิวกิ้น Golden Hour นะคะ The First Fan Meeting Presented by Lay's ค่ะ Fan Meeting ครั้งแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวเลยนะ ของคุณบิวกิ้น Entertainment งานนี้เนี่ยคุณบิวกิ้นก็คือขอจัดเต็มเลยโชว์ skill ร้องเล่นตลกทุกอย่างคือแบบว่า
คือแบบจัดเต็มหมดเลย
คือขุดทุกความสามารถมาเพื่องานนี้เลย
ค่ะ
ปังตั้งแต่ยังไม่ออกสตาร์ทเลยนะเพราะอะไร
อือหือ
บัตรโซเอาจ้า
จริงเหรอโอ้โห
สองรอบการแสดงคือโซเอาหมดเลยนะคะ
ดูจากภาพเนี่ยก็น่าจะโซเอานะเพราะคนแน่นมาก
รวมไปถึง live stream ก็มีแฟนๆเนี่ยตอบรับกันอย่างล้นหลาม มีภาษาให้เพิ่มด้วยไง ภาษาจีน ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย คือแฟนๆต่างชาติก็สามารถแบบร่วมดูได้นะคะ
อืม ค่ะ
เรียกว่าความสนุกเนี่ยเต็มอรรถรสจริงๆ ทำเอา hashtag Golden Hour Fan Meeting เนี่ยติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
โอ้โห
สำหรับบรรยากาศก่อนนะ เปิดมาเลยด้วยเพลง You Are My Everything เพลงประกอบรักสุดใจในฉุกเฉิน
You are my everything อ่า
เออเออเออเพลงนั้นแหละ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
คือรู้เลยว่าเสียงบิวกิ้นมานี่คือแบบหล่อมาก
ใช
เสียง่ดีด้วยนะ
ค่ะ
ต่อด้วยขอจังหวะน่ารักบ้าง เพลงไอไม่โอ ที่เจ้าตัวเนี่ยขอโชว์ลีลาการเต้นนิดหนึ่งนะคะ เอาใจแฟนๆ
ค่ะ
รวมถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุด กลับมาคบกันเถอะก็มาร้องด้วยเช่นกัน ไม่พอไม่พอเขามีแบบว่าแขกรับเชิญ แบบมาร่วมเล่นสนุกกันด้วย
โอ้โห
เล่นเกมนะคะ กับคุณก้อยนัตตี้ดรีมอ่ะสามสาวเขาต้องมาเป็นแพ็คสามนะ
มาเป็นแพ็คสามเลย
แจกความสดใสในเพลงหลงรักคนมีเจ้าของ
โอ้โหหลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็น
อืม
อ่ะพอละพอละอ่ะประมาณนี้
อ่ะอ่ะประมาณนี้อ่ะ รวมถึงรุ่นพี่สุดซี้เลยอย่างคุณเตตะวันก็ควงแบบมาร้องเพลงด้วยกันเพลงเกินปุยมุ้ย
อ่ะไหนคุณร้องได้ไหมเพลงนี้
เฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ย <laughs> ได้แค่ท่อนนี้
เออโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นึกท่อนอื่นไม่ออกขอโทษนะคะคุณผู้ชมอ่ะรวมถึงโมเมนต์สุดท้ายที่แฟนๆรอคอยมากๆ
โอเค
คือต้องบอกก่อนว่างานนี้เนี่ยหลายคนรอลุ้นว่าพีพีจะมาไหม
ค่ะ นี่ไงฉันกำลังจะถามเลยทำไมมันเงียบๆนะขาดอะไรไปหรือเปล่า
คือต้องบอกก่อนว่าคุณบิวกิ้นเนี่ยคือก็รอคุณพีพีเหมือนแฟนๆนั่นแหละ
ค่ะ
เรียกว่าคือแบบเขาเรียกว่าตามหาทุกห้องแต่งตัว แบบว่าเฮ้ยพีพีแอบเซอร์ไพรส์แบบรอตรงไหนหรือเปล่าที่จะมางาน
อืม แต่ว่าหาไม่เจอไง
หาไม่เจอจนถึงแบบช่วงสุดท้ายจริงๆนะคะ ของงานนี้ปรากฏว่ามาค่ะ คุณพีพีเนี่ยถือเค้กมาเซอร์ไพรส์เลย เรียกว่าคือแบบเป็นโมเมนต์
อืม
touch ใจ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยน้ำตาแบบไหลเลยอะคือมันเหมือนแบบเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
โอ้โห ใช่คือเขา support กันมาโดยตลอดเลย
ใช่ รวมถึงเอ่ยปากด้วยนะคะ บอกว่าขอบคุณพีพีมากที่มาในวันนี้นะ อย่างที่บอกว่าเราเติบโตแล้วก็ support กันมาโดยตลอด คิดไว้อยู่แล้วว่าคงมา คิดไว้อยู่ลึกๆ อ่าก็คืออยากให้มาแล้ว
ลึกๆอ่าก็มาอยู่แล
มาจ้ริงๆเอาดูภาพสิ
ว อืม
คือแบบยังไม่ทันร้อง Happy Birthday หรืออะไรเลยนะ แต่ว่าคือแบบร้องไห้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าแบบมองตาก็รู้ใจ
อืม